มองอย่างนี้นะ X-Wave อันนี้ผมมองอย่างนี้นะทั้งนี้เป็น 1 ชุดเลยนะโอเคไหมนี่ 1 ชุด และนี่คือ 1 ชุดคือถ้าไม่ลงถ้าไม่หลุด low ตรงนี้ ผมว่ามองไปอีก 1 ชุดตรงนี้เป็น A ใหญ่ B ใหญ่ และก็ C ใหญ่เหมือนอย่างนี้นะ ใหญ่เหมือนอย่างนี้นะ A B C ใหญ่แบบนี้โอเค ทั้งหมดเคลื่อนที่เป็น X wave นะครับ เอาละเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ต่ำกว่า 3300 นะอยู่ฝั่ง sell ต่ำกว่า 3300 อยู่ฝั่ง sell ใคร sell เทรดสั้นนะครับ วันนี้วันศุกร์ วันนี้มีข่าวด้วยนะนี่ข่าวอะไรสักอย่าง โอ้มีข่าวเพียบเลยนะ มีตัวเลขสำคัญคือตัวเลข Core PCE นะมันจะมีความหมายกับทองนะ ซึ่งจะมาตอนทุ่มครึ่งนะ คิดว่านะ ผมว่าน่าจะแบบ เข้มข้นนะเข้มข้นตอนประมาณสักตลาดยุโรปเปิดเนาะตลาดยุโรปเปิดก็ภาคบ่ายนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเทรดแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะกันได้เลยนะ ตอนเช้าๆนี่น่าจะเป็นการวิ่งในแบบ เบาๆก่อนนะอ่ะโอเค ส่วนตัวผมนะ ผมเลือกฝั่ง buy นะแต่ว่าผมไม่ buy ทันทีนะ ไม่ย่อ buy รอให้มันข้าม 33300 ก่อน แล้วก็ buy แบบ breakout ดีกว่านะ ถ้าเป็นผมเลือกนะ วันนี้นะ ผมจะเลือกอยู่ฝั่ง buy โดยให้มันข้าม 3300 ไปก่อนนะ